สิ่งที่คุณต้องทำทันทีนะครับหลังจากที่คุณตัดสินใจที่จะเอาออนไลน์นี่กลายเป็นอาชีพหลักครับไม่ใช่อาชีพเสริม หลายครั้งเนี่ยเราเข้ามาสู่โลกออนไลน์เราบอกว่าเราอยากหาเงินเสริมหาอยากอยากจะหาเงินเพิ่มให้กับครอบครัวนะครับเมื่อเราระบุว่ามันเสริมครับเงินมันก็เป็นแบบเสริมครับการลงมือทำก็เป็นแบบเสริมครับเราไม่เคยบอกเลยว่าออนไลน์เนี่ยเป็นอาชีพหลัก จงเชื่อเถอะครับว่าหลังจากที่คุณจะต้องทำทันที หลังจากที่คุณตัดสินใจในสิ่งนี้แล้ว คือเชื่อไม่ต้องสงสัยศรัทธาและก็เชื่อใจนะครับแล้วตอนนี้ก็มาวิเคราะห์ต่อว่าออนไลน์เนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้างที่คุณพอจะเริ่มทำได้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอและไลฟ์สดครับตอนนั้นโอป้าเริ่มจากการไลฟ์สดก่อนครับค่อยมาทำวิดีโอเนาะเพราะแต่ก่อนทำวิดีโอไม่เป็นนะครับก็เพิ่งมาเรียนรู้เหมือนกัน คราวนี้พอเราเริ่มจากไลฟ์สดเนี่ยเราทำอะไรก่อนได้บ้าง แล้วให้เรานะครับพัฒนาตัวเองแบบนั้นทุกๆวันทุกๆวัน พยายามทำให้ได้ทุกวันนะครับทำไมต้องทุกวันครับแม้คุณจะทำงานหนักโอป้าเข้าใจครับว่าคุณเลิกงานมาดึกดื่นตอนนั้นโอป้าเลิกงานมา สามสี่ ทุ่มครับต้องนั่งทำยอดขายแล้วก็ต้องมานั่งนำแบบไลฟ์สดต่อนะครับดูเหนื่อยมากเลยครับแต่เชื่อเลยครับว่าให้ความเหนื่อยของคุณในวันนั้นเนี่ยมันเท่ากับความสบายในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอนาคตนะครับเป็นตัวที่คุณกำหนดได้จากการที่คุณทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเชื่อแบบไม่สงสัย ถ้าคุณจะเอาดีทางไลฟ์สด จงเชื่อว่าการไลฟ์สดเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณจะเอาดีทางคลิปวิดีโอ จงเชื่อว่าคลิปวิดีโอเปลี่ยนชีวิต เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอป้าเองก็หลังชนฝาครับ แล้วก็ไม่มีเงินยิง ad เหมือนเพื่อนๆในแบรนด์เนาะ คือเมื่อก่อนเนี่ยขายออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีความหมายว่าเฮ้ยคนที่ยิง ad ถึงจะขายดีเท่านั้น แต่ทุกวันนี้ครับโอป้าสร้างตัวตนยังไม่ได้ใช้เงินยิง ad เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเติบโตมาได้ ตอนแรกๆครับเราก็ยิง ad เหมือนเพื่อนๆในแบรนด์ครับ แต่ต่อมาครับเราไม่ยิง ad แล้ว เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วไง เพราะฉะนั้นเราจงเชื่อนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเปลี่ยนชีวิตได้ โอป้าเชื่อนะครับว่าเมื่อคุณศรัทธามันมากพอ แล้วก็หาทางพัฒนาใน way นั้น เช่นคุณจะเอาดีในคลิปในไลฟ์คุณก็ฝึกเรื่องการพูด คุณก็ฝึกเรื่องการทำคอนเทนต์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าคุณฝึกดีๆนะ คุณก็สามารถเป็นมืออาชีพนะครับ แล้วก็ทำเป็นอาชีพหลักได้เลยในโลกออนไลน์ จงอย่าไประแคะระคายครับว่าเอ้ยยิง ad จะต้องขายดีกว่า สร้างตัวตนขายดีกว่า อะไรที่คุณเชื่อว่ามันดี อันนั้นมันก็ดี แล้วตอนนี้แหละครับ คุณเชื่อว่าอะไรมันดี จงบอกโอป้าได้ไหมครับว่า คุณเชื่อว่าไลฟ์สดมันดี คุณเชื่อว่าคลิปมันดี หรือคุณเชื่อว่ายิง ad มันดี และไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้ดีที่สุดในเรื่องนั้นนะครับ โอป้าอีสาน สวัสดีครับ